เราได้ไม้ ม็อบมาใหม่อีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะจ๊ะ แล้วก็มีไม้นะจ๊ะแล้วก็มีถังแต่อันนี้ก็ไม่ได้มี อันนี้แถมมานะ ก็จะมีตัวแบ่ง น้ำดีน้ำเสียอันนี้ก็เป็นฝาจุกไว้ปิดตรงนี้ กันน้ำ หก ตรงนี้เห็นปะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อไม้กันเลย นี่นะมีห่อนี้เลยราคาย่อมเยา ตรงนี้ก็จะเป็นไม้สี่เหลี่ยม เอ้ยหัวสี่เหลี่ยม หมุนเข้าไป ก็เอาด้านนี้ใส่เข้าไป นี้ใส่เข้าไป นี่ไม้ก็จะยาวเลยแล้วเวลาใส่ใช่ป่ะ นี่เดี๋ยวเทสให้ดูปิดจุกก่อน อันนี้ก็จุกลงไป นี่ปลดล็อก นี่ เนี่ยมันก็จะหมุนได้อย่างนี้เลยนะอุ๊ย ตกใจ นี่มันก็จะหมุนแบบนี้ตอนนี้ยังไม่ได้มีมันไม่มีน้ำนะมันก็จะกิ้งไปหน่อย แล้วก็ให้มันอยู่ตรงรู นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่น้ำมันก็จะหมุนหมุนเนี่ย นี่ มันจะเข้ามุมได้ แล้วตรงนี้ ก็มีจุกเทน้ำเสียก็คือน้ำเสียมันจะอยู่ช่องนี้ แล้วก็จุกเห็นป่ะ จุกมันจะออกตรงนี้ เห็นจุกไหม เนี่ยเปิดจุกน้ำก็จะออกโอเคเดี๋ยวเราลองให้ดู เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำลงไปในช่องน้ำดี อันนี้มันก็จริงๆมันก็เปิดได้นะ เรายกอันนี้ออก แล้วเราก็เทน้ำลงไป เสร็จแล้วเราก็ หยดวีคลีนลงไปหนึ่งปั๊ม แล้วก็ปิดฝา ถ้าเราอันนี้แล้วก็ปิดตรงนี้จุก อุ้ยวีคลีนหอม หอมหอมหอม อ่ะเรียบร้อย แล้วเราก็ไปจุ่มในนี้ เอารูมันเห็นรูป่ะ ใส่มันตรงรู แล้วเราก็ลองหมุนดู หมุนช้าๆหน่อยมันก็จะมีน้ำฉีดขึ้นมา นี่ผ้าเราก็จะเปียกเปียก เวลาถูไปมันก็ มันเห็นไหมว่าเวลาถูอะ ไม้มันจะไอตรงเนี้ยมันจะหมุน ป่ะ มันสามารถที่จะหมุนดูกระเบื้องเราสี่เหลี่ยมใช่ไหมล่ะก็ ถ้าเราไอ้นี่เราก็ล็อกคอมันก่อน เห็นป่ะกระเบื้องมันจะหมุนสี่เหลี่ยมปุ๊บชนมุมปุ๊บ เวลามันไปเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดู ปุ๊บตึ๊กเห็นป่ะมันก็จะหมุนไปได้ เห็นป่ะ มันจะหมุนมาหมุนอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเรามาปุ๊บถ้าสมมุติไอ้ถังเป็นกำแพง ปุ๊บ นี่เห็นป่ะ มันดีอย่างนี้เห็นไหมเวลาหัวมันหมุนได้มันก็จะแบบ ปีไปเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ถ้าใครชอบกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วเราก็ไปจุ่มตอนเราจะไปจุ่มแล้วก็ปลดล็อกนิดนึง แล้วก็ไปจุ่มเพื่อแยกน้ำดีน้ำเสีย มา ค่อยๆหมุน ถังมันอาจจะตามเรานิดนึง เพราะมันยังไม่ลงล็อกอย่าเพิ่งตกใจ แต่น้ำมันก็ยังอยู่ในช่องน้ำดีอยู่นะเดี๋ยวก็ตกใจทำไมมันหมุนรุนแรงอย่างนี้ก็หมุนเบาๆมือก็ได้ คือเราก็ไม่ค่อยได้ ถูบ้านเนาะ ไม่ค่อยชินอ้าวเว้ย ว้า พอมันได้รอบพอเราลงล็อกรอบมันก็จะหมุนดีอย่างเงี้ยถ้าหมุนแรงๆ ผ้ามันก็จะแห้ง หมาด แล้วก็ไปดูในถัง มันก็จะแบ่งน้ำเห็นไหม มันจะมีฝั่ง ที่น้ำดำๆกับอันนี้คือน้ำยามันจะแยกออกจากกันแล้วระหว่างที่ปั่นก็จะมีแปรงตรงนี้คอยขูด ไอตัวแผ่นของเรา ดีอยู่นะลองดู